อยากข้ามไปบ่ แนมเห็นหมู่เด้ แนมเห็นหมู่ สบายดี เอฟ ซี เบิ่ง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 มาดู น้องเตี้ยเราก็อยากเข้าไปเล่นโรงเรียน เนี่ยไปเลยหมู่เพิ่นไปเลย อืมเพิ่นแนมเห็นหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นเกือกลิ้น เพิ่นอยากไป อืม แฮ่อยากไปแล้วเสี่ยวทางนี้ ชื่อหยังก็บ่มัก มักชื่อเตี้ย เจ้าตูบเตี้ย เตี้ย อันนี้ อันนี้ขนมนี่ เอาไว้ อันนี้ กินนมนี่ กินนม อืม บ่สนใจ อยากข้ามไปเรียนโรงเรียน ไผสิให้ไป เขาขังไว้ ไปแล้วเขาขังไว้ได้ หึ ไปเฮ็ดใด กินข้าวอิ่มมันก็นอนอยู่แหละ หึ หึ ตุ้ยลุยเตี้ย